ล้ำหน้าโชว์
สถาบันปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยได้ปล่อยชุดประมวลผล Deep Learning ที่แปลภาษาอังกฤษเป็นไทย แล้วทำคะแนนได้สูงกว่า Google Translate โอ้ อันนี้ถือว่าเป็นข่าวที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับ เป็นผลงานของคนไทยนี่เองนะครับ สถาบันวิจัยปัญญาประดิษฐ์ประเทศไทยนะครับ ได้มีการปล่อยโมเดล Deep Learning แบบ Transformer นะครับ ที่ฝึกด้วย Toolkit ของ Facebook แล้วก็ฝึกกับชุดข้อมูลแปลภาษาไทยอังกฤษมาแล้วจับคู่ หนึ่ง ล้านประโยคด้วยกัน ซึ่งชุดข้อมูลนี้นะครับได้ทำการทดสอบกับระบบตรวจความแม่นยำของ BLEU ซึ่งเป็นสถาบันนะครับ ได้คะแนนออกมาดีกว่า Google Translate อีกอ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ Google Translate เนี่ยมันเป็นระบบแปลภาษาที่มันรองรับภาษาเยอะมากๆนะ สี่สิบห้าสิบ ภาษาทั่วโลก ถ้าวัดกันเฉพาะภาษาไทยเนี่ยเวลาเราเอาประโยคภาษาอังกฤษยาวๆไปแปลเนี่ยว่ากันตามจริงๆ ก็คือ Google Translate ก็ยังแปลได้ไม่ดีนักครับ ถ้ามีคนไทยทำระบบ Deep Learning ขึ้นมา แล้วก็จับคู่กับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษแบบละเอียดลึกๆเนี่ยไม่น่าแปลกครับ ผมว่าคนไทยทำได้อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะได้คะแนนดีกว่า Google Translate นะครับ สถาบันได้สร้างชุดข้อมูลนี้นะครับ โดยการจ้างนักแปลนะฮะมาแปลภาษาโดยตรงนะครับ แล้วก็ตรวจสอบการแปลโดยเทียบเคียงกับ Google Translate เอ พี ไอ แล้วก็เอาเอกสารการแปลที่มีอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นเอาไปเปรียบเทียบกับเอกสารชุดข้อมูลเอกสารราชการ หรือว่า Wikipedia โดยโมเดล Transformer แบบนี้นะครับ เป็นโมเดลที่ Google นำเสนอไว้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็สถาบันวิจัยปัญญาประดิษฐ์นี้ได้ใช้โมเดลเดียวกันนี้นะครับ บนพื้นฐานขนาด เจ็ดสิบสี่ ล้านพารามิเตอร์ คือมีข้อมูลชุดทั้งหมดนะครับ เจ็ดสิบสี่ ล้านชุด แล้วก็ไปทดสอบกับชุดข้อมูลที่มีจำนวน สี่พันสองร้อยสี่สิบสอง ประโยคนะครับ ก็ทำให้เปรียบเทียบออกมาได้คะแนนดีกว่า Google Translate นะครับ ในข่าวนี้เนี่ยผมเอาข่าวมาจาก Blognone นะครับ ในข่าวนี้มีคนคนหนึ่งน่าจะเป็น Developer หรือว่านักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เขาได้เอาชุดข้อมูลนี้ลองไปแปลประโยคนึงดูนะครับ ผลออกมาคือค่อนข้างดีเลยนะครับ คือแปลออกมาเนี่ยมีประโยคที่เรียงคำเป็นภาษาไทย เรียงแล้วเป็นประโยคภาษาไทยอ่านแล้วเข้าใจง่ายแบบภาษาไทยทำได้ดีมากๆเลย ชุดข้อมูลนี้ถือเป็นผลงานของคนไทยอีกตัวหนึ่งเลยครับที่สร้างชื่อให้ประเทศไทย
ล้ำหน้าโชว์
สนับสนุนโดย The Digital เอส ที เอ็ม ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ ที ที Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย ที ที Thermaltake ดี ที เอ็ม ดี ที เอ ครบวงจรด้าน Engineering Software เอ ไอ เอส เน็กจี เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King ไอ ที Gadget ขั้นเทพ โดยเทพ Gadget